สวัสดีพี่น้องครับวันนี้เสาร์วันที่เจ็ด ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้องพอๆกันตลาดนัดโคกระบือหนองแกชมพูบุตรอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับเข้าไปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะไปชมบรรยากาศกันนะครับแจ้งวันหยุดนะครับไม่มีหยุดจันทร์อังคารพุธออกตลาดพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับเอามือนี้บรรยากาศเที่ยวกันพี่น้องเออมีภาพไปเบิ่งนะ ลองยางถามกันนะครับ สาวน้อยแดงๆงามๆสูงร้อยสามห้า ถ้าอยู่งามๆในชีดใหญ่พอมาครับ งามๆครับ แดงๆ ครับสาวหน่อยเจ้าบาทนะครับสาวหน่อย
สามสิบสาม
สามหมื่นสามพัน สามหมื่นสาม แดงดีนะครับ เครื่องดำๆเข้มๆนะครับ สูงร้อยสามสิบ ร้อยสามสิบห้า สาวหน่อยหัวโล้นธรรมชาติบ่มีห้อยขุดเขาแบบนี้ครับหัวตุ้มๆนะครับ ถ้ายืนงามนะเล็บงามเพิ่งนะครับ สามหมื่นสามพัน สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่หนึ่งสอง
สี่หนึ่งสอง
สามสองสี่หก
สามสองสี่หกพี่น้องสนใจโทรมาสอบถามครับหายางงามเนาะนมสีครับนมสีนมสวยครับชีดใหญ่ครับ นะ หน้าตาดูดันปันงัวถึก <laughs> นะครับกล้ามเนื้อสวยนะครับขวัญอยู่หมองนางทับนะครับ บามันเลือดสูงนะมันหูสันๆนะครับ หูสันๆครับแดงเข้มเนี่ย ดูนะ สาวหน่อย สองสาว ได้มั้ย
ได้กันตามงานเดี๋ยวเขาฟัง
มันสองสาว
โอ้
ครับ สองสาว สูงร้อยสามสิบ บวกนะครับร้อยสามสิบอันนั้นร้อยสี่สิบนะครับร้อยสามสิบร้อยสี่สิบ ได้มาสองตัวครับมันนี่
ครับ
สาวน้อยเจ้าบาทนะมัน
สาวท้องแรกแปดเดือนกว่าแล้วครับ
ท้องแรก แปดเดือนกว่า
กำหนดคลอดสองมกราหกแปด
นะครับสองมกราครับปีหน้าปีใหม่นะครับ
อ่าคลอด
ปีใหม่พี่น้องกำหนดคลอดปีใหม่นะครับ
สองมกราหกแปด
เปิดราคาหลายไปไหนนะครับ
ตัวนี้เปิดไว้สองหมื่นแปดครับ
สองหมื่นแปดพันเหมือนเอา สาวท้องแรก คลอดปีใหม่นะครับ กำหนดคลอดปีใหม่นะครับ เอาเล็บงามนะครับเครื่องดำๆนะครับ เครื่องเริ่มบวมเลยนะครับก็นะครับหลังดีดีสวยๆนะครับ สาวเปียกสาวเปียก
แก้ข้าวแล้ว
หน้าตานะครับ
เกี่ยหาบอกเพิ่นเลยสินั่น กับเมียไหม ลูกแม่ว่า
ตัวใหญ่กี่บาทครับ
ตัวนี้ท้องเก้าเดือนแล้วครับ
ครับท้องเก้าเดือน
กำหนดคลอดสิบธันวาครับ
ครับสิบ
เดือนนี้อีกมื้ออื่นมื้อนี่
อ่ะ มืออื่นมืออื่นนี่
ครับ
ใกล้สิคลอดแล้วนะครับกำหนดคลอด
ครับครับ คลอดสิบธันวา
เปิดราคาอะไรไปเนี่ยนะ เปิดราคาอะไรไปเนี่ยนะ
เปิดไปสามหมื่นเก้าครับ
สามหมื่นเก้าพันเอาเอา นะครับ
ตัวนี้กอดก้อน
กำหนดคลอดสิบธันวาเนี่ยเมื่อนี้วันที่เจ็ดมันอีกสามมือสี่มือนะครับ รุ่นครับ ก็บวกลบบวกลบสิบมือนะครับ แต่เก่านะครับใบนะครับ ครับ บวกลบสิบวันนะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หกหกหนึ่ง
หกหกหนึ่ง
สองแปดเจ็ดห้าครับ
สองแปดเจ็ดห้าสนใจโทรมาสอบถามกันเอาครับสาวท้องทั้งสองตัวนะครับ
สองหมื่นกว่านะ ก็ก็ไปไล่แล้วมันถึงตัวละหมื่นสองหมื่นสามนี่นะครับ
มันหมัน หมัน ครับ เมื่อนี้ในในหอยนะครับ ครับเครื่องดื่มชุดใหญ่หมานเนี่ยวันนี้ครับ ครับนั่นนะนี่นะครับ ผิวเข้มดีนะครับสูงร้อยสี่สิบประมาณร้อยสี่สิบครับ ครับ โอ้สวยดีนึงนะครับแขวสี่นะครับ ฟันหลอนะครับ ฟันแท้หนึ่งคู่คู่สองกำลังขึ้นนะครับฟันหลอนะครับ ครับ ครับเข้มดีขนาดนี้นะพลาดลูกแรกแล้วเพราะว่ามีห้อยดูดอยู่ครับ งามงามเด็กหน่อยงาม งาม งัวงามนะเด็กหน่อย ลูกกินนมกินงัวใหญ่ แม่สาวบดเท่าบดลูกแดงๆร้อยห้าสิบบวกร้อยห้าสิบห้า มีร้อยห้าสิบห้าร้อยหกสิบแล้ว สาวเท่าบดใหญ่ครับ ลูกแดง แม่ลูก แม่ลูกครับ แม่ลูกลูกตัวเมีย ร้อยห้าสิบห้าบวกร้อยหกสิบ เปิดราคาอะไรไปไหนนะ
ห้าสิบห้า
ห้าหมื่นห้าพันครับห้าหมื่นห้าพัน แม่ลูก เอาลูกแดงดีครับ ห้าสิบห้านะครับ มือเรื่องนี้สวยนะเครื่องดำนะครับ ห้าหมื่นห้านะครับ ห้าหมื่นห้า คมนี่ค่าจังหวัดทำไม
พวกนี้ว่าสามสิบห้า
สามหมื่นห้าเอาแม่ลูกลูกแม่กัน ครับ แม่ขาดมาเลี้ยงนิดหน่อยนะครับสามสิบห้านะครับลูกประมาณสองสามลูกสองนะครับประมาณลูกสองลูกสามนะครับ ลูกแดงดีนะครับแม่ขาดน้ำเลี้ยงนะครับ ฝืดจังหน่อยนะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์เลยนะครับ
ศูนย์แปดสามสาม
ศูนย์แปดสามสาม
หกสี่ห้า
หกสี่ห้า
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่งสนใจต้องมาสอบถามนะครับ นะนะ อ่ะงัวใหญ่นะครับงัวใหญ่งัวครับอันนี้ ครับ แม่นี่ครับ นะครับขาดน้ำเลี้ยงนะครับขาดน้ำเลี้ยงนะครับ โอ้ ครับ ขาดน้ำเลี้ยงนิดหน่อยครับ อ่านะครับ คอคอมันอ่อนนิดหน่อยครับ รออยู่แต่ว่าคออ่อนนิดหน่อยครับ ว่าถามดอกเดียว เดี๋ยว สิติดใจเพิ่น <laughs> มื้อนี้งัวผู้งัวเนื้อบ่ค่อยแพงเด้อครับ บักผู้สูงร้อยสามสิบก็บ่ ครับ บ่ถึงสองหมื่นครับ
ผมยืมก้อนได้ป่ะนะครับ
ครับ บรรยากาศทางงัวเนื้อนี่ก็นะครับขายดีนะครับมื้อนี้นะครับมื้อนี้มีห้อยพ่นสีหมดแล้วนะครับ พ่นสีหมดแล้วอือครับ จ้อยๆก็ได้ขายพี่น้องครับ จ้อยๆก็ได้ขายแต่ว่าถูก <laughs> นะครับห้างเวียดนามเข้าหลายนะครับซื้อหลายนะครับ รุ่นใหญ่ๆนะ รุ่นใหญ่ๆ โอ้ รุ่นค่าจักบาทนะครับสมัย
ค่าสองหมื่นแปดพัน
เศร้าเศร้าแปดนะครับเอารุ่นใหญ่นะครับ ร้อยสี่สิบนะครับอ้วนๆนะครับเศร้าแปดนะครับ อยากอยากนะราคาห้องนะครับ เศร้าแปดนะครับ งัวเนื้อนะ ใหญ่ๆนะครับ มันมีบักสูงๆนะงัวเนื้อกันด้วยนะ มีงัวห่างนะครับ อ่ะมันเปิดมาแล้ว สองหมื่นสี่พันห้าร้อยนะครับสูงร้อยสี่สิบห้านะครับ เวียดนามครับงัวเนื้อ อืม สองหมื่นหาย่างนี้ <laughs> เวียดนาม ครับ ซื้อ
ได้เงินกูได้เงินกูกินแซ่บแล้วเนาะฮะ กำไรกำไรกำไรหาพันกินแซ่บกันเนาะสูเนาะ บ่ได้ขายมื้อนี้บ่ได้ขายก็ยิ้มอยู่หรอก มันสองปัญหา
เสาเก่านะครับไซส์นี้นะครับ อ่ะบรรยากาศโดยรวมมื้อนี้นะครับผู้ชมหนาแน่นนะครับ ผู้ชมหนาแน่นแล้วก็งัวก็แน่นนะครับมื้อนี้นะครับ แต่ว่ายังอ่อนอยู่นะครับราคางัวอ่อน ซื้อขายบ่ค่อยคล่องปานใดนะแต่ว่าบางคนก็ นะครับได้ขายอยู่นะครับแต่ว่าได้ขายถูกอยู่นะครับ งัวนะ ได้ขายถูกอยู่นะครับ อย่าง นี่ สาวฟันน้ำนมเนาะสูงร้อยสี่สิบห้าบวกเนาะใหญ่เนาะครับ สาวฟันน้ำนมนะครับ โอ้โหของน้ำคือตัวใหญ่ <laughs> ครับ สาวฟันน้ำนมเครื่อง ดำดำพี่น้องครับเอาครับ ครับ ขายืนงามขอแข้งขอขาดีนะครับ เอาเครื่องดำดำเครื่องดำอมนะครับสีข้าวเปลือก ค่าจักบาทนะครับ
เปิดไปเต้าหาครับ
สองหมื่นห้าพันเป็นนะครับสองหมื่นห้าพันเป็นสำหรับนะครับโครงสร้างใหญ่ๆนะครับ โครงสร้างใหญ่ๆเป็นตะเลียง
แม่นครับ
สาว
น้ำมันก็ต้นรถ
ฟันน้ำนม มันนี้ได้มาจากตัวกัน
เดี๋ยวตัวเดียวครับ
เหลือตัวเดียวสนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์เก้าแปดครับ
ศูนย์เก้าแปด
หกห้าหนึ่ง
หกห้าหนึ่ง
สามเก้าสี่เก้า
สามเก้าสี่เก้านั่นสนใจก็มาสอบถามกันนะ